มวยไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทย เป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว มีอาวุธเป็นอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย สองมือ สองเท้า สองศอก สองเข่า รวมไปถึงหนึ่งศีรษะ ที่เรียกว่านวอาวุธ ทุกส่วนใช้ในการโจมตีเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทั้งหมด มวยไทยจึงถูกยกให้เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ครบเครื่อง มีพิษสงรอบด้าน
การทำร้ายหรือว่าการกระทำคู่ต่อสู้เนี่ย มันเป็นการใช้ อวัยวะของร่างกาย เขาเรียกว่านวอาวุธเพื่อ ทำร้ายคู่ต่อสู้การใช้ท่าทาง แต่ละ อาวุธเนี่ยการใช้อาวุธแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีท่าทางเป็นเขาเรียกว่าแม่ไม้ อย่างเตะก้านคอเนี่ยเขาเรียกว่านารายณ์บั่นเสียนอย่างนี้เป็นต้น
ปัจจุบันมวยไทยกลายเป็นอาชีพ เป็นศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่า และเป็นกีฬาประจำชาติที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก และด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาตามยุคสมัย การจัดการแข่งขันมวยไทย จึงเป็นไปเพื่อธุรกิจและเพื่อความบันเทิงมากขึ้น เสียงเฮไม่เพียงแค่เสียงเชียร์ แต่มันเป็นเสียงของการต่อรอง ทุกจังหวะชั้นเชิงหมัดเท้าเข่าศอกที่โจมตีคู่ต่อสู้ ล้วนส่งผลต่อผู้ชมรอบสังเวียน เพราะเดิมพันของผู้ชนะ มันหมายถึงเดิมพันของคนดูเช่นกัน
มันแล้วแต่คู่มวย คู่มวยดี อยู่ในความสนใจมวยที่มีชื่อเสียง วงเงินมันก็สะพัดเยอะอาจจะเป็น 30-40 ล้านแต่ถ้าเกิดมวยคู่มวยที่แบบ ไม่ค่อยได้รับความสนใจหรือเป็นมวยใหม่ๆอะไรเนี่ยก็จะมีสัก 5-6 ล้าน 4-5 ล้านอะไรก็เยอะละ
วงเงินเดิมพันกลายเป็นสิ่งที่เข้ามามีบทบาทในสังเวียน จนกลายเป็นวัฒนธรรมและเสน่ห์ในสนาม
มีการแสดงสัญลักษณ์มือ ต่อรองเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์นะฮะเป็นจุดเด่นเป็นอัตลักษณ์เป็นตัวตนของคนในวงการมวยคนทั่วไปเข้าไปรู้ไหมไม่รู้ยกตัวอย่างละมือกวักไปทางนี้ เนี่ยต่อ5-4อะไรอย่างเงี้ย นะฮะ บอกไปอย่างนี้ก็คือต่อมุมนี้ นะ อาจจะเป็นมุมแดงอยู่ที่ก็ต่อมุมแดง5-4นะกวักไปอย่างนี้ก็เป็นอะไรฮะ แล้วก็คนที่เล่นประนันกันต่อกันอยู่คนละมุมเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับท่านประชาชนทุกท่านเช่นเลยแต่เขาก็ชี้นิ้วกันแล้วก็ทำไมครับนั่นเนี่ยสัญญาลูกผู้ชายสัญญาแห่งความเป็นสุภาพบุรุษ
ถูกกฎหมายก็คือเล่นในสนามมวย ซึ่งก็เป็นราชดำเนินลุมพินีก็เป็นเวทีหลักทุกวันนี้ ซึ่ง คือถูกต้องตามกฎหมายครับคือเล่นแล้วไม่ถูกตำรวจจับแน่นอนครับ ที่ผิดกฎหมายก็เป็นตามมวยตู้ เล่นกันจับกลุ่มเล่นกันตามหน้าทีวีอันนี้คือผิดกฎหมายสามารถถูกตำรวจจับได้ ครับผม
คนจะหายไปประมาณ 90% เลยครับ <laughs> ถ้าไม่มีการพนันทุกวันนี้ คือไม่มีหรอกคนจะไปดูมวยเฉยๆประมาณ 10% นะมี คุณอาจจะตามแฟนไป ดูนั่น จะมีประมาณ 10% หรือว่าตาม เพื่อนไปดูศิลปะเฉย ไม่มีหรอกคนที่จะ มีอาจจะมีตามไปดูไปเชียร์ญาติพี่น้องตาลูกหลานนั่นอาจจะมีแค่ประมาณไม่เกิน 20% เต็มที่คนเล่นการพนันก็มีประมาณ 80%
ณัฐพลนวลแก้ว ฉายาเพชรอู่ทองอขวัญเมือง นักมวยที่ถูกกล่าวขานในศึกรายการใหญ่หลายเวที มียอดค่าตัวสูงราว 200,000 บาทต่อไฟต์การชก เปิดเผยตนเคยเกือบตัดสินใจล้มเลิกอาชีพนักมวย หลังเคยโดนวางยาเกือบตายก่อนขึ้นชก
เคยคิดตอนโดนวางยานะครับว่าจะ ไม่สู้แล้วว่าจะ ไม่ต่อยต่อแล้วทีนี้ก็ คิดไปคิดมาอนาคตเราก็ เดินทางนี้มาแล้วครับก็ได้สู้ต่อไปครับทีก็เวลานักมวยต่อยไปต่อยมาอย่างนี้ การเล่นการพนันก็เล่นไปพอทีนี้พอเล่นเยอะก็นักมวยไม่มีแรงก็หาว่าเซียนมวยก็จะหาว่านักมวยต่อยล้มมวยหรือเปล่าวะอย่างนู้นอย่างนี้จะกล่าวหานักมวยแต่การชกคือบนเวทีการชกแบบแพ้ชนะเกมกีฬาครับ
มันมีผลกระทบถึงตัวนักมวยครับคราวนี้นะครับบางที มีข่าวอะไรนิดหน่อยออกไปมันก็ไม่เป็นผลดีกับนักมวยแล้วถ้าวันไหนชกผิดฟอร์มหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะโดนไล่ได้
การพนันบนสังเวียนผ้าใบคล้ายจะเป็นเสน่ห์สร้างสีสันให้คนดู แต่ท้ายที่สุดคนดูเองต้องเคารพผลการแข่งขัน ว่าเป็นเกมกีฬาที่สามารถพลิกแพ้หรือชนะได้ ขณะเดียวกันตัวนักมวยต้องรักษาจรรยาบรรณเพราะการชกไม่สมศักดิ์ศรีเป็นเรื่องที่วงการลูกผู้ชายไม่ให้การยอมรับ และเป็นการทรยศต่อวิชาชีพ สุมารินทร์อโรคา ข่าวจริง Springnews รายงาน